เพื่อนเราช่วยไม่ได้อะ มันเอาเรือลอดเต็นท์
นี่เป็นภาพสุดท้ายก่อนที่เจ้าของภาพคือนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจะพลาดตกลงมาจากดาดฟ้าของศูนย์การค้าชื่อดังได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังเขาและเพื่อนนักเรียนอีกสามคนแอบขึ้นไปบนดาดฟ้าชั้นหกของห้างเพื่อถ่ายภาพเซลฟี่อวดเพื่อนๆโดยไม่รู้ว่าบนหลังคาที่ปีนป่ายขึ้นไปยืนถ่ายภาพนั้นเป็นจุดอันตรายทำให้พลาดตกลงมาร่างกระแทกพื้นอาการเป็นตายเท่ากัน
คิดว่าเพื่อนเราช่วยไม่ได้อะ มันเอาเรือลอดเต็นท์รู้แล้ว
ก่อนหน้านี้ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีที่ผ่านมามีเหตุร้ายเกิดจากเซลฟี่จนฆ่าชีวิตนักเรียนวัย สิบห้า ปีขณะกำลังเดินถ่ายภาพกับเพื่อนๆอยู่บนโขดหินชันหาดทรายน้อยในหมู่บ้านเขาเต่าโดยผู้เคราะห์ร้ายได้เสียหลักลื่นตะไคร่น้ำกลิ้งตกลงไปในทะเลถูกคลื่นลมแรงพัดจมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเพียงเพราะสมาธิอยู่กับการเซลฟี่จนไม่ทันได้ระวังอันตราย อุทาหรณ์จากกระแสข่าวจากการเซลฟี่อันตรายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในมุมมองของจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นระบุว่าการเซลฟี่อันตรายไม่ได้เกิดขึ้นแต่เพียงในประเทศไทยเท่านั้นเพราะในยุคที่โซเชียลมีเดียเฟื่องฟูการถ่ายรูปตัวเองในสถานที่ต่างๆกลายเป็นกิจวัตรในชีวิตประจำวันของหลายคน และเกิดขึ้นกับทุกเพศทุกวัยกันไปแล้ว แต่สิ่งที่น่ากังวลใจไปกว่านั้นคือหลายครั้งที่มีคนต้องสังเวยชีวิตกับการแชะเสี่ยงตายมาแล้วนักต่อนัก
เขาทำพฤติกรรมเสี่ยงเซลฟี่ในที่เสี่ยงแล้วได้ยอดไลค์เพิ่มขึ้น อันนี้เนี่ยก็เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้วัยรุ่นคนนี้อาจจะทำพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำๆได้อีกนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเป็นขอบเขตที่ผู้ปกครองเนี่ยควรให้ความสนใจเลยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องรู้ด้วยว่าลูกเนี่ยเล่นโซเชียลมีเดียในลักษณะอะไร
นอกจากอันตรายจากการเซลฟี่ในจุดเสี่ยงตายแล้วยังพบว่าพฤติกรรมนั้นนำไปสู่การเสพติดโซเชียลมีเดียอย่างไร้ขอบเขต จนถึงขั้นเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวต่อสาธารณะ จนเสมือนการทิ้งรอยเท้าไว้ให้คนตามสืบหรือ digital footprint นั่นหมายความว่าข้อมูลเหล่านั้นอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่คนร้ายใช้จับจ้องเป้าหมายเพื่อก่ออาชญากรรมก็เป็นได้
ถ้าเราทิ้งรอยเท้าที่ดีเนี่ยสิ่งที่ดีก็จะกลับมาหรือว่าบางทีไม่มีผลกระทบในเชิงลบกับในชีวิตประจำวันเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดเราวันหนึ่งเราเกิดพลาดเราเกิดไม่มีสติในการไตร่ตรองว่าเราจะโพสต์สิ่งอะไรแล้วเราเกิดได้ผลกระทบที่ตามมาสิ่งเหล่านี้ถ้าป้องกันก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าที่พอเกิดปัญหาปุ๊บแล้วค่อยมาหาทางออกปัญหามันก็จะแก้ยากมากยิ่งขึ้น
จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นเชื่อว่าทุกภาพถ่าย ทุกโพสต์ และทุกสถานที่ที่เช็คอิน อาจเป็นการบอกความเป็นตัวตน เรื่องราวดีๆของผู้ใช้สื่อออนไลน์ได้เป็นอย่างดี หากใช้ด้วยความพอดี แต่หากเกินขอบเขตอย่างที่ควรจะเป็น นั่นอาจเป็นภัยร้ายที่กลับมาทำลายตัวเองโดยไม่รู้ตัว แต่กับบางคนยอดคนกดไลค์มากๆ จะเสพติดคิดว่าเป็นรางวัลชีวิตมากไป และในทางตรงกันข้ามหากได้รับการตอบรับน้อย ไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง จะส่งผลต่อความคิดของตัวเองจนสูญเสียความมั่นใจ และส่งผลต่อทัศนคติด้านลบของตัวเองได้